นี่เห็นไก่เนาะไอ้มันรู้อยู่มั้ง
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับ ครับ มี ทีมงานบ่าวไทบ้านจะผูกแขนให้
ฝนตกเนาะ
เพื่อนครับเป็นแฟนคลับมาละเพื่อน มาจากออสเตรเลียครับหมู่สมัยเรียนนำกัน จะกลับแล้วเหรอครับผม
กลับแล้วค่ะ
ครับ
ไปอ้ายผูกแขนให้ค่ะ
ครับ มามาทีมงานบ่าวไทบ้านมาผูกแขนให้ ครับ ผูกแขนครับ ครับ ผูกแขนสิ จะกลับจะกลับออสเตรเลียแล้วครับ กลับเป็นหมู่ผมแต่สมัยเรียนนะครับ สมัยเรียน ยังกระทั่งคุณมอบยังกันละมาที่นี่ สวัสดีครับ
ครับผมที่ว่าซื้อตั๋วมาแปดสิบสี่ล้าน
ไม่ได้บอกซื้อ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 แค่ไกลครับราคาแปดสิบสี่ล้านบ่โอ้แพงเกิน
คือว่าเขาอยู่สมมติสอน
จะโบสอนไหนล่ะ
บ่ใช่บ้าน
รู้ว่าเขา มาที่บ้านตาไทย
สมโมสร สมโมสรบ้านใช่บ้าน
เอา พรุ่งนี้มา
เอามามารวมมารวมมาผูกแขนกันมารวมรวมผูกแขนผมจะกลับแล้ว เพื่อนผมจะกลับแล้วครับ
เอาไม่กอด
จะกลับ ออสเตรเลียแล้วอย่ามาพี่อย่าพี่ นี่หมอ ยังเกาะหมอสูตรจะบอกมาเด้อขวัญเด้อ
ตบเพียงเด้อ
นี่ครับจะกลับแล้วครับ มืออื่นบอก
หมู่ไหนก็หมู่สมัยเรียนบ่
หมู่สมัยเรียนครับ
เรียนอยู่ไสก็ออกฟอร์ดบ่
เรียนอยู่ออกฟอร์ดครับผม
เกิดความย้ายกู
ยัง
ว่าแต่สมัยเรียน
โอ้โห โอ้ ตึ๊บเลยครับมุกนี้
สมัยครับกลัวที่
เออนี่ครับ พอดีมาเพิ่นมาเล่นน้ำทีมงานมาที่บ้านครับเพิ่นติดตาม เห็นใน YouTube แล้วเพิ่น พอดีได้กลับมาบ้านก็เลยมาแวะมาเล่นน้ำทีมงานมาที่บ้านครับ ก็เลยสิกลับแล้วก็สิผูกแขนให้
มันก็นั่งเปิดงานเลย
ให้ไป อยู่ดีมีแห้งให้เดินทางปลอดภัยนะครับ กลับ ไป สู่ เหตุการณ์เหตุงาน
ขายกันไหนเฮียนคือกันอยู่บ่ บ้านเฮาอยู่บ่
อืม
มาเด้อนี่ล่ะหอดปลอดภัยหอด
นี่ให้แม่เบาหอยผูกแขนในก้อนหมูครับ
ฟังฟังฟัง
รวยเด้อ
นั่นบ่
รวยคักๆกับ
อย่าให้เลย
แม่ใส่กันไปเด้อ
จ้า
สมัยกันเนาะ
ครับแม่เบามาดครับที่นี่
แม่คือเก่านั่นล่ะ
อืม
แม่เด้อ เจ็บยังไงพวกไหนมีมีแต่ความ สุขกายสบายใจจะ
เฝ้าผูกได้เดี๋ยวเดี๋ยวหมู่เสียวก่อน
มาทางใดก็ปลอดภัย
จ้าแม่กลับมาแน่นอน
อยู่ว่าท่านเอา
ให้มีให้ร่ำให้รวย มีคนหักแย่งไปได้ ก็ไปหาเลี้ยงเด้อ
เอาไม่เอาก่อนได้เนี่ย
เนี่ยผูกไหม
เฮ้ย เออบ่
ครับเบาไปเลยครับ
ให้ ดีกว่าเขา นอนหลับอย่างเงินหมื่นนอนตื่นอย่างเงินแสนมาสั่น
เออผู้เฒ่าสมัยเก่าตัวนี้
จ้างเอาก้อนเนาะ
โอ้บอกว่าบอกว่าผูกก้อนแบบผูกก้อนแบบ
เพื่อไทยด้วยยังไงที่นี่
ไหม อ๋อ
เดี๋ยว
เพื่อไทยไอ้ถือด้วยเนาะ
ไอ้ผมก็ซื้อเดี๋ยวเอาวัดหลัง
ยับยับเพิ่นเดี๋ยวจะไปให้พ่อปูผูกไห้เยอะครับผูกแขนไห้เยอะ
เพื่อไทย
นี่ครับเบาหอย
เกิดรัก
เพื่อนรักสมัยเรียนครับ
โอ้ยจุดวาง
เดินทางปลอดภัยแล้วครับเดินทางปลอดภัยเดินทางไกลมาก
เดินเนี่ยเนี่ย
เนี้ยไหม
เสียใจ
โอ้ยวางเลยเนี่ย
แขนนี่น้ำแน่แขนนี่น้ำแน่
เอา
เอา
เอาอย่าง
ไปกัน
เฮ้ยบ่ได้ยินไหม
นั่น
รอได้ใจรอได้ใจ
ไหวพอนเนี่ย
แม่นลาบนูนได้เฮียไก่คิดแน่เจอ
ไหวพอนเนี่ย
ว่าบ่มวยสู้บ่จบเนี่ย
คิดบ่ได้คือจังไหนนี่ คิดจังไหน บ่
เอาตายซื้อ
พวกแต่สิ่งที่ดี
เดี๋ยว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 
หยุดบ่ได้เด้
แก่ไม่บอก
เดี๋ยวเอาเครื่องมาถ่ายดีกว่าเบิดแบตเหรอ
นั่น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 
ได้งาน